สวัสดีค่ะสนใจทำเสื้อผ้าแฟชั่นมีผ้าตัวไหนแนะนำไหมคะ
ถ้าเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ ลูกเกดขอแนะนำเป็นผ้าร่องเลยค่ะ เราจะมีร่องเล็กกับร่องใหญ่นะคะ
แล้วสองตัวนี้เนี่ยแตกต่างกันยังไงเหรอคะ
สองตัวนี้ไม่ต่างกันเลยค่ะ จะให้ feeling เหมือนผ้าสเวตเตอร์นะคะ เพียงแค่ว่าตัวหนึ่งนะคะจะบางกว่า ส่วนอีกตัวหนึ่งจะหนากว่าเท่านั้นเองค่ะ
ผ้าสวยมากเลยค่ะอันนี้ราคาแพงไหมคะเนี่ย
ไม่แพงเลยจ้า เริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลเท่านั้น
โอ้โหราคาถูกมากเลยค่ะอันนี้ถ้าเกิดว่าซื้อเยอะเนี่ยลดราคาได้อีกไหมคะ
Wow.
ลดได้อีกจ้า ห้าม้วนก็รับไปเลย เก้าสิบ บาทต่อกิโลเท่านั้น
โอ้โหราคาถูกมากเลยค่ะอันนี้สามารถเอาไปทำเสื้อผ้าแนวไหนได้บ้างคะเนี่ย
เดี๋ยวลูกเกดจะพาไปดูค่ะตามมา จะทำเป็นชุดเด็กแบบนี้ก็ได้นะคะ น่ารักเหมือนกันนะ นี่นะคะ ผ้านะ จะไม่ได้โปร่งจนโป๊นะจ๊ะ หรือใครนะคะที่ชอบแนวเซ็กซี่นะจ๊ะ นี่เลยจ้า ทำได้เหมือนกันนะคะ ทั้งเสื้อชุดข้างในและข้างนอกเลยค่ะ และยังสามารถทำเป็นแบบอื่นๆได้อีกมากมายนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาได้ที่ Taladpha Jongstit หรือโทรเข้ามาที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก แปด หก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ค่ะ บาย